เข้ามาแล้วกดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะสำหรับงานทิชชู่ของเรายกลัง 20 ห่อ 160 บาทส่งฟรีมีปลายทางค่ะ จากปกติลังละ 599 วันนี้มาจัดโปรให้เฉพาะลูกค้าที่กดสั่งในไลฟ์นี้ตอนนี้เท่านั้นเอาไปในราคาแค่ 160 บาทค่ะทุกคนจ๋าเป็นงานห่อใหญ่ไซส์ L 1 ห่อ 460 แผ่น 1 แผ่นหนา 5 ชั้น ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 175 คูณ 160 mm ค่ะทุกคนจ๋าห่อใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะ แผ่นหนานุ่ม ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยเช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้ ผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้ เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ เข้ามาแล้วกดไปเลือกจิ้มไปเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนจ๋าเข้ามาแล้วกดตะกร้าที่กี้ปักหมุดไว้ตอนนี้ได้เลยนะคะ เป็นงานกระดาษทิชชู่เช็ดหน้ายกลัง 20 ห่อ 160 บาท งานของแพนด้าเอลสินค้าตรงปกนะคะ สินค้าผลิตและส่งตรงจากโรงงานมีของพร้อมส่งจากไทย มาจัดโปรให้เฉพาะลูกค้าที่กดสั่งในไลฟ์นี้ตอนนี้เท่านั้นจ้ะแม่ ใครเห็นราคาที่เท่าไหร่กันบ้าง ได้ราคา 160ไหมทุกคนจ๋า ของหมดไป 2-3 วันนะ ตอนนี้มาเติมของเติมสต็อกสินค้าให้แล้วนะคะ ตอนนี้เติมสต็อกให้แล้วนะคะ ใครจะเอากดได้จิ้มได้เลยแม่จ๋า1 กับ 2 เป็นงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ให้ปริมาณมากกว่าคิมนะแม่นะ แผ่นใหญ่กว่าแล้วก็ให้ปริมาณเยอะกว่าค่ะ 1 ห่อ 460 แผ่นเลยทุกคนจ๋า เฉลี่ยแล้วห่อละ 8 บาทเท่านั้นไม่กดไม่ได้แล้วนะแม่นะ โปรนี้ไม่กดไม่ได้แล้วนะคะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะ บ้านไหนใช้ทิชชู่เปลืองๆนะคะ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการร้านค้าร้านขาย แนะนำให้กดโปรนี้ไปเลยนะทุกคนจ๋าไปซื้อข้างนอกตามร้านค้าร้านขายทั่วไปไม่ได้ราคานี้นะ ไปซื้อข้างนอกทั่วไปไม่ได้ราคานี้นะคะ เขาขายกันห่อละ 20-30 อ่ะทุกคน งานตัวนี้เขาขายกันห่อละ 20 บาท 30 บาทเลยนะจ๊ะแม่จ๋าแต่ถ้าแม่มากดสั่งในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือตรงนี้ลดเหลือแค่ห่อละ 8 บาทเท่านั้นแม่ กดได้กดเก็บได้กดเลยนะคะ กดได้กดเก็บได้เก็บจ้ะแม่งานของ Panda L เป็นงานห่อใหญ่ไซส์ L เพิ่มปริมาณให้มากขึ้นนะคะ งานล็อตใหม่จะให้ไปทั้งหมด 460 แผ่นแม่จ๋าห่อใหญ่ขึ้นแผ่นใหญ่ขึ้น ขนาดอยู่ที่ 160 คูณ 175 mm หนานุ่ม 5 ชั้น ไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยค่ะ GPT 20808 เช็ดหน้าได้สัมผัสผิวได้โดยตรง เข้ามาแล้วกดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะ ตอนนี้มีคูปองอยู่นะแม่ๆนะ ตอนนี้คูปองส่งฟรีคูปองส่วนลดยังมีอยู่นะคะ ทุกคนจ๋าใครจะเอากดไปได้จิ้มไปได้เลย ถ้ากี้ลงไลฟ์ไปแล้วคูปองหมดไม่ได้ราคานี้นะทุกคนจ๋าถ้าแม่กี้ลงไลฟ์ไปแล้วคูปองหมดไม่ได้ราคานี้นะคะ กดได้กดเก็บได้เก็บเลยนะคะ ทุกคนจ๋าอยากดูงานตะกร้าไหนเป็นพิเศษลูกค้าจ๋าที่รักจ๋าอยากดูงานตะกร้าไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะโอ้ทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้วอะ กดได้กดเก็บได้เก็บนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคำสั่งซื้อค่ะ ขอบคุณสำหรับ1ออเดอร์นี้นะจ๊ะแม่จ๋ากดไปได้จิ้มไปได้เลยนะคะ งานของแพนด้าเอลตัวนี้ได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนจ๋าได้ไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ1แผ่นหนา 5 ชั้น ขนาดอยู่ที่ 160 คูณ 175 mm 1ห่อ460 แผ่นค่ะทุกคนจ๋าโปรยกลัง 20 ห่อ 160 บาท ถูกมากคุ้มมากแม่ไปซื้อข้างนอกที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะคะ จากลังละ 599 วันนี้มาจัดโปรให้เฉพาะลูกค้าที่กดสั่งในไลน์นี้เท่านั้น เอาไปในราคาลังละ 160 บาท ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ใครสั่งแล้วคอมเมนต์เข้ามาบอกแม่ค้าหน่อยว่าได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ใครที่กดสั่งแล้วคอมเมนต์เข้ามาบอกแม่หน่อยนะว่าได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างได้ 160ไหมทุกคนจ๋าได้ในราคาโปรกันไหมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ